เผยเหตุผลที่ใครก็อยากเข้าอยู่หลังรู้จัก Matter งามวงศ์วาน เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ เหตุผลที่ หนึ่ง ที่นี่คือ location ที่สะดวกแบบไม่ต้องคิดซ้ำ เชื่อมต่อใจกลางเมืองง่ายเพราะใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงถึง สอง สถานี ใกล้ สอง ห้างใหญ่ ตอบโจทย์รุ่นใหม่ Gen Z สุดๆ เข้าหมู่บ้านได้จากทั้งทางถนนรัตนาธิเบศร์เลี่ยงเมืองนนทบุรี และติวานนท์และ สอง นี่แหละค่ะหมัดฮุก พลาดไม่ได้กับการได้สังคมคุณภาพเพราะ Matter งามวงศ์วานมีเพียง สี่สิบสี่ ยูนิตเท่านั้น ได้ความเป็นส่วนตัว ได้เพื่อนบ้านที่ดี ชีวิตก็ happy และสุดท้ายเหตุผลที่ สาม นะคะ ดีไซน์สวยด้วยส่วนโค้งให้ความเรียบง่ายทันสมัย แถมฟังก์ชันก็ยังตอบโจทย์จนหาที่ติไม่เจอเลย มาค่ะ ชาวนนท์พามาดูทาวน์โฮมไซส์ L หน้ากว้าง หกจุดสองห้า เมตร จอดรถ สอง คันได้สบายๆ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ นี่ค่ะ เข้าบ้านมาจะเจอห้องรับแขกและยังแบ่งพื้นที่ของเด็กๆ หรือห้องผู้สูงอายุได้อีกค่ะ แถมห้องรับแขกก็ยังดูกว้างเหมือนเดิมเลย สามารถดีไซน์หลังบ้านให้แสงเข้าจากทางด้านบนแบบนี้ และวางต้นไม้จริงให้ความร่มรื่น มีชีวิตชีวาให้กับบ้านด้วยค่ะ ชั้น สอง เป็นห้องนอนลูกแฝดวางเตียงคู่กันแบบนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีห้องอเนกประสงค์ทำเป็นห้องดูหนัง ห้องทำงาน ห้อง live streaming ก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่ต้อง love เลยก็คือทุกห้องมีห้องน้ำในตัวค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่เพนท์เฮาส์ทั้งชั้นที่เกินคำว่ากว้างไปเยอะมาก เพราะแบ่งพื้นที่ได้ทั้งเตียงนอน โซนพักผ่อน walk-in closet และโต๊ะแต่งหน้าได้ แถมยังมีพื้นที่เหลือโปร่งๆโล่งสบายแบบนี้เลย ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามีคนเข้าชมโครงการต่อเนื่องทุกวันเลยนะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่ารอช้า ติดต่อโครงการ Matter งามวงศ์วานได้เลยตอนนี้ Make it matter ที่นี่ทุกอย่างเป็นไปได้